การถวายเทียนเข้าพรรษา เทียนเป็นแสงสว่างทำลายความมืด การถวายเทียนเข้าพรรษานี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย อานิสงส์ในการถวายเทียน ท่านทั้งหลายในชาติต่อไปจะไม่มีความมืด คำว่าความมืดในใจของท่านคือปัญญาไม่ดีที่จะไม่มี จะคิดอะไรก็ตามจะมีความแสงสว่างคิดออกอยู่เสมอ คิดได้ตามความประสงค์นี่อย่างหนึ่ง ให้ประการหนึ่งการถวายถวายเทียนเข้าพรรษา หรือว่าถวายกระแสไฟในพุทธศาสนาเหมือนกัน อย่างนี้ถ้าเกิดเป็นเทวดาก็มีรัศมีกายสว่างมาก ต่อไปถ้าบรรลุมรรคผล จะเป็นบุคคลผู้เลิศในทิพคุยานอย่างพระอนุรุต อย่างพระอนุรุตนี่ถวายเทียนเข้าพรรษาตลอดมา ถวายพระที่โคมไฟชอบวัดไหนมืดชอบสว่างถวายตะเกียงบ้างน้ำมันบ้าง ให้มีแสงสว่าง ต่อมาในชาติสุดท้ายเมื่อเป็นพระอรหันต์วิชาสาม ท่านสามารถมีทิพคุยานสว่างกว่าพระอรหันต์ทั้งหมด แม้แต่อรหันต์ได้สัมภิทาญาณก็จะสู้ไม่ได้ นี่ประการหนึ่ง ถ้าท่านทั้งหลายไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหม ก็จะมีรัศมีกายสว่างมากเพราะเทวดานางฟ้าและพรหมเขาถือรัศมีกายเป็นสำคัญ เขาไม่ถือเครื่องแต่งกายเป็นสำคัญ องค์ไหนถ้ามีรัศมีกายสว่างมากองค์นั้นมีบุญมาก ตัวอย่างในเมื่อสมัยองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะมีพระชนอยู่ เวลานั้นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูคือพระมหากัสสป ออกจากนิโรธสมาบัติ ก็เป็นเวลาพอดีที่พระอินทร์ในวันก่อนวันนั้น พระอินทร์ท่านพาเทวดานางฟ้าทั้งหมดดาวดึงส์ไปเที่ยวสวนนันทวัน บังเอิญไปพบเทวดาสี่องค์ที่เกิดใหม่พระอินทร์ไม่ทราบ มีแสงสว่างมากกว่าพระอินทร์ พระอินทร์ก็ถามปัญจสิกขาเทพบุตรถามว่านั่นใคร ปัญจสิกขาเทพบุตรก็บอกว่าเป็นเทวดาที่เกิดใหม่เมื่อวานนี้ มีแสงสว่างมาก พระอินทร์ก็หนักใจเลยกลับ วิมานไม่เที่ยวแล้วปวดหัว เพราะเป็นเจ้านายเขาจะมีแสงสว่างไม่เท่าเขา ต่อมาเมื่อวันรุ่งขึ้นพระมหากัสสปออกจากนิโรธสมาบัติ ตามธรรมดาพระจะออกจากนิโรธสมาบัติจะต้องโปรดคนจน เขาไม่โปรดคนรวย ถ้าบุคคลผู้ใดทำบุญแต่ผู้เดียวในวันนั้นถ้าจนอยู่ในวันนั้นจะเป็นมหาเศรษฐีทันที ถ้าเป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้วก็จะเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ ฉะนั้นเมื่อพระมหากัสสปออกจากนิโรธสมาบัติบรรดานางฟ้าทั้งหลาย ก็พากันเหาะมา มาเป็นฝูง จะมาไถ่บาตรพระมหากัสสป พระมหากัสสปก็บอกว่าพวกเธอเป็นนางฟ้ามีความร่ำรวยและมีความสุขจงหลีกไป ฉันไม่สงเคราะห์คนรวย ฉันจะสงเคราะห์เฉพาะคนจน นางฟ้าก็ต้องกลับ กลับไปก็เห็นพระอินทร์จัดแจงตัวพอดี ตั้งใจจะมาใส่บาตรพระมหากัสสป นางฟ้าก็กราบทูลว่าเทวข้าจะ เทวราชะ อย่าไปเลยหม่อมฉันไปมาแล้ว พระมหากัสสปขับบอกว่าคนรวยไม่ไม่ให้ทำบุญจะให้ทำบุญเฉพาะคนจน พระอินทร์ก็บอกว่าถ้าไปอย่างเธอก็ใส่บาตรไม่ได้ ถ้าไปอย่างฉันเนี่ยใส่บาตรได้ ฉะนั้นพระองค์จึงนิรมิตกระท่อมเล็กๆขึ้นชานเมือง และสองคนตายายคือว่าทั้งสามีภรรยาภรรยาท่านด้วยก็แปลงเป็นคนแก่ ภรรยาท่านก็นั่งทำกับข้าวอยู่ในครัว พระอินทร์ก็เป็นคนแก่ นั่งดึงดึงต้นหญ้าอยู่ชายบ้าน พอดีพระมหากัสสปก็มีความดำริว่าร่างกายเราอดข้าวมาทั้งสิบห้าวัน เวลานี้มันต้องการอาหาร เราจะมีใครสงเคราะห์เราบ้างถ้าเราจะไปบิณฑบาต ก็มองเห็นภาพคนแก่สองคนน่าสงสารแก่มาก ท่านยายก็แก่มากท่านตาก็แก่มาก ท่านยายทำกับข้าวในครัวท่านตาถอนต้นหญ้าอยู่ข้างบ้าน คิดว่าสองคนตายายนี่ควรในการสงเคราะห์ ท่านลืมใช้ทิพยานไป อย่าลืมว่าพระอรหันต์นี่ไม่ได้ใช้ทิพยานตลอดวันนะเขาจะใช้เฉพาะเวลาที่จำเป็น ถึงแม้การเวลาจะล่วงเลยมาแล้วสักกี่ปีกี่เดือนกี่วันก็ตามถ้าเขาต้องการจะรู้เขารู้ได้ทันที ว่าคนนั่งคุยกันกี่คนนินทาพระกี่คนสรรเสริญพระกี่คน อยากจะใส่บาตรเท่าไรอยากจะฆ่าสัตว์เท่าไรเขาต้องการจะรู้เนี่ยรู้ได้ทันที เวลาจะเลยมาแล้วก็ตามใครพูดว่าอย่างไงบ้างเขาจะรู้หมด ฉะนั้นพระมหากัสสปก็ลืมใช้ทิพยานคือว่าไม่ใช่ลืม ไม่ใช่หน้าที่พระอรหันต์ที่ต้องใช้ตลอดวัน พระอรหันต์มีการระวังตัวอยู่เสมอ คือไม่ปล่อยให้จิตพลาดจากฌานสมาบัติมีการทรงตัวให้ฌานสมาบัติ เมื่อเห็นคนแก่สองคนน่าสงสารก็สองคนตายายแปลงตัวลงมาแล้ว พระมหากัสสปเห็นคนแก่เข้าก็นึกสงสารลูกหลานก็ไม่มีลำบากเหลือเกิน ก็เหาะมาในอากาศ พอถึงเวลาใกล้คนจะเห็นก็ต้องลง คนเห็นไม่ได้ เดินมาเฉียดบ้าน ท่านตาก็บอกว่าพระคุณเจ้าขอรับ ขอนิมนต์หยุดก่อนเถอะขอรับ ผมสองคนตายายจนมาก อยากจะทำบุญกับพระก็ไม่มีโอกาสจะได้พบพระนานๆจะพบพระสักครั้งหนึ่ง บางครั้งพบพระก็ไม่มีของทำบุญ บางทีมีของจะทำบุญก็ไม่พบพระเวลานั้นหาพระยาก วันนี้กับผมมีอาหารเช้ายังไม่ได้กินได้โปรดรอรอก่อนเถอะครับ พระมหากัสสปก็หยุด ท่านตาก็ร้องถามท่านยายว่ายาย อาหารในครัวเสร็จแล้วหรือยัง ยายก็ตอบว่าเสร็จแล้ว ถ้าอย่างนั้นนำมาใส่บาตรพระท่านเถอะ ก็แกไม่ได้แกงไม่ได้หุงจะนึกเอาเองอ่ะ เห็นไหมล่ะของทิพย์นี่นะ พอทำท่าไปแบบนั้นหลอกก็หาก็ศพอย่าลืมนะพระอรหันต์ก็ถูกหลอกได้เหมือนกันนะ เป็นนั้นว่าท่านยายก็นำอาหารมาพระมหากัสสปมันก็ไม่ได้สนใจ พอใส่บาตรลงไปในบาตร เป็นอาหารเป็นทิพย์ก็เตะจมูกทันที คือพระมหากัสสปนี่ท่านอยู่ป่า ท่านฉันอาหารจากเทวดาจนชิน พอกลิ่นกระทบก็รู้สึกทันทีว่านี่ของทิพย์ จึงใช้ทิพยานดูว่าอ้าว ตายจริง นี่มันไม่ใช่ตาแก่นี่ท้าวโกสีย์สกเทวราชคือพระอินทร์ ทหารกษัตริย์ก็ถามว่าท้าวโกสีย์ ท่านร่ำรวยเป็นเทวราเป็นเทวราชาแล้วทำไมมาแกล้งคนจน มาแย่งคนจนพระออกจากนิโรธสมาบัติเขาจะสงเคราะห์คนจน พี่ก็บอกว่าผมก็จนเหมือนกันครับ ท่านถามว่าท่านมีเวชยันตวิมานสูงตั้งพันชั้น มีนางฟ้าประจำวิมานตั้งแสนองค์ และมีบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลทำไมจะเรียกว่าจน ท่านบอกว่าเมื่อวานนี้ผมไปสวนนันทวัน ไปเจอเทพบุตรซึ่งเป็นบริวารของผมสี่องค์ มีรัศมีกายสว่างกับผม ในเมื่อผมเป็นนายเขาไม่แสงสว่างจากกายสู้เขาไม่ได้มันก็ใช้ไม่ได้ ต้องหาบุญบารมีเพิ่ม หากศพไม่รู้ทำไงบอกทีหลังอย่าทำอย่างนี้นะ เอาไปแล้ว เห็นไหม ไม่จะเป็นไรไปเขากินเข้าไปแล้วบอกทีหลังอย่ากินอีกนะเขาล่อทั้งหมดแล้วเห็นไหม เออ ท่านพระอินทร์ท่านก็เลย ยอมรับบอกทีหลังไม่ทำนะครับพอแล้ว แต่ถ้าว่าบังเอิญมีเทวดาไหนสว่างกับผมผมก็เอาใหม่ คราวนี้เลิกกัน พระอินทร์ท่านก็เลยเหาะเข้าไปบนอากาศ ร้องเสียงก้องทั้งกาศว่าสุทินังวัตเมธานังอโหธานังปรมะธานัง อมเหหิมหากตปานะอาสวะกยาวหังโหตุ ที่ญาติโยมว่ากันเนี่ย เสียงนี้ก้องเข้าไปสู่มหาวิหารพระพุทธเจ้ากำลังเทศอยู่ มีพระถามว่าเสียงอะไรพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าบอกว่ากระสบลูกชายตถาคตเสียท่าพระอินทร์แล้ว เอาไปแล้วอีกเที่ยวหนึ่งโดนมาหลายเที่ยวเต็มทีพระมหากัสสปนี่ แต่ความจริงท่านก็ท่านไป